ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ไปหาตีปลาค่อพี่น้องเอ้ยกับจานหลอดพาลุยครับผม
สวัสดีครับ
ไปตีปลาค่อเบ็ดฮอกกะมาครับผม หลายๆเติบอยู่ครับ หกเจ็ดตัวครับพี่น้อง ก็ได้ต้มสมครับผม เดี๋ยวสิต้มสมกินครับพี่น้อง ถ้าชิมน้ำกันเด้อครับ
เดี๋ยวซีมน้ำกันครับผม
มื้อนี้บ่ได้ไปหายิงปลาไปหาซีดเบ็ดพี่น้องโอ้ ประมาณอยู่ครับ พอได้อยากได้กินครับผม เดี๋ยวไปคั่ว ก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าซีมน้ำกันเด้อครับ คั่วก่อนครับแป๊บหนึ่งครับผม ครับผมพี่น้องเตรียมเครื่องก่อนครับแป๊บหนึ่งครับผม ถ้าซีมน้ำกันเด้อครับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็จังว่ากันครับผม โอ้ขาดบ่ได้แม่นตัวนี้เด้อครับพี่น้องนี่ใบโม่งครับผม สุดยอดเลยครับนี่ แกงเห็ดต้มปูต้มปลานี่ใส่ใบโม่งนี่บ้า ทกบวงออกบ่ทันกัดบวงขาดเครื่องเลยพี่น้องครับ แซ่บคัก
ของเสียบอีสาน
ของแซ่บเด้อครับพี่น้องนี่
ใบชั่วโมง
ใบโม่งเด้อครับใบโม่ง แต่ว่าบ้านอื่นเอิ่นใบหยังผมบ่ฮู้เด้อครับแต่แถวบ้านเขาเอิ่นใบโม่ง
ใบส้มโมง
เดี๋ยวถ้าชีพน้ำกันครับพี่น้อง
เครื่องหมอแล้ว บัว ไปที่นี่ได้ได้แล้วตัวนี้เนาะ
อ่ะครับพี่น้องวันนี้น้ำเดือดแล้วครับเอาเครื่องลงครับผม
ป๊ ไต่ โอ้แต่เก่าแล้ว
เจ็บปีใหม่ได้บือ ประชุม
พริกเผาพี่น้องครับผม ลงไปครับผม
ประชุมมาเลเซียจนมือ
มะกอกมะกอก มะกอกเอาลงครับพี่น้อง
มันลง
อุ้ยป่าลงเด้อพี่น้องเด้อ อาชีพน้ำกันนะครับเด้อหมอหมักใหญ่หนึ่งครับผม
ต้มปลา เรื่องในถุงมาแกง
โอ้เบิดหม้อเลยบ่ต้มปลา
โอ้สุดยอดเลย
เออต้มหมดหม้อแล้ว ต้มเครื่องหม้อต้มหมดได้แล้ว
ปลา ปลาแต่ว่าโลนึง
มีแก้วหรอบ่
นะรอสักครู่พี่น้องรอสักครู่ถาซิมน้ำกันครับผม
มีแก้วหรอบ่
อ๋อทั้งเปียด ผ่านมิดจักมาได้ใส่พี่น้องมาผู้ดีเลยครับโอ้
นี่ต้ม
ซึมมาเลย
มักต้ม
มักต้มโอ้ต้มปลาค่อพี่น้อง
ปลาค่อ
นี่จานหลอดฟ้าลุยพี่น้องโอ้ คักคักหมันหมันหมัน
หากินครับหากินครับ
หมันหมันถากินว่าจัน ถากินน้ำกันพี่น้องครับผม รอสักครู่รอสักครู่ หอมลงครับพี่น้อง
ต้อง
เรียบร้อยครับผม
ต้องหอมขึ้นบ่กินเด้อ
หอมลงครับบ่แม่นหอมขึ้น
แค่นี้ขึ้นได้
โอ้โหมันเป็นตะแสบเลยหอมห่วยเลย อ
ตักเสร็จื
ม
ตักใส่ถุงนั่นเลย ไปกินเลือดไปมันนะ
ไว้ ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวตักใส่ถุงเนาะเด้
อยู่น้อยตักใส่ถุงมากินเลือดไปมันกับลูกกับเมียแล้ว
อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้องบาทนี้ อ่ะครับพี่น้องบาทนี้
มาครับมาครับ
มามาครับลุยลุยลุยพันหลอดว่าจานหลอดว่าสุดยอดเลยพันมิดเด้แซ่บอยู่บ่ โอ้ยกให้สองโป้เลยพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับ
ใส่ครับใส่ใส่ครับใส่
มาครับ
หืม
โอ้มีใส่อีก
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดเลย
มันนะวะ
กินน้ำกันเด้อครับเด้อแซ่บๆครับผม <laughs> ห่วย กินกับเขาจะค่ำก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับเด้อ แซ่บอยู่บ่เบิ่งดู
อืม ที่เขาเห็นหน่วยเดียว
นี่ดิเอาเลยแม่
เนาะ
นี่ดิโอ้แม่น
อะไรตอน
อืม สุดยอดเลย
ที่มือมันไม่ตก
ฝีมือบ่มีตกเลย
ก็ไม่ดีน้ำอยู่
อืมสมกับพอดีเนาะ
มันเย็นสมคนอีก
การผู้มักสมกับพอดีผู้บ่มักสมกับว่าสม มันแสบหย่อนใบโมงพี่น้องอันนี้นะ ต้มปลาอย่าลืมใบโมงเด้อพี่น้องเด้อ
มะกอกใส่เสริม
ก็มะกอกอีกบาทเนี่ย
ก็มึงเอกบอก
มะกอกกระใส่พี่น้องแซ่บครับ
ล่างเคยกิน
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับ เอาพบปอกันคลิปหน้าพู้นแหล้วครับผม
ไปไหว้แต่สลีมอยู่
มื้อหน้ามื้อใน จันหลอดจักสิพาไปใส่ดอกพี่น้อง ยังพบพ้อกันครับผมติด
ติดตามชมมึงเด้อครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องครับ อันเม็ด มื้ออื่นสิไปใส่เนาะ
ไปเทศเครื่องก่อน
ไปเทศเครื่องต้อนรับปีใหม่โอ
ตอนรับปีใหม่
้ พรานมิตรสิไปต้อนรับปีใหม่พี่น้องมื้ออื่น แต่ว่าผมกับจานหลอดพาลุยก็สิไปยิงปลาคือเก่าพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งครับผม สวัสดีครับ